ลุคซอฟปอมค่ะ และคลิปนี้ก็คือ Q&A ประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งทีมงานเรานะคะก็ไปตามอ่านคอมเมนต์นะคะแล้วก็รวบรวมคำถามมานะคะแล้วก็ค้นพบว่ามีอยู่คำถามหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างจะแบบเป็นคำถามที่โดดเด้งมากฮิตมากคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าซอฟแต่งหน้ายังไงค่ะจะบอกว่าใช้มือแต่งก็จะดูง่ายไปแต่ว่านั่นแหละค่ะวันนี้ซอฟก็เลยจะมาชวนคุยกันไปแล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันไปด้วยนะคะว่าเออปกติลุคที่ซอฟแต่งคือซอฟแต่งยังไงออกตัวก่อนว่าเราบ่ใช่ beauty blogger นะคะดังนั้นแล้วเราอาจจะแบบไม่ได้มีเทคนิค special อะไรเราก็แค่แบบมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งหน้าสวยไปวันๆเฮ้ยมันฟัง <laughs> คือแต่งหน้าแบบใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอันดับแรกเลยในการแต่งหน้านะคะก็คือว่าเราอ่ะจะต้องรู้จัก skin undertone ของเราก่อนนะคะเพื่อเลือกเฉดสีให้เข้ากับใบหน้าของเราบางครั้งเนี่ยเทรนด์การแต่งหน้ามาแบบนึงก็จริงนะคะแต่ถ้าบางสีเนี่ยมันเฉดไม่เข้ากับหน้าตัวเองอย่างเงี้ยเราก็ละไว้ก็ได้ให้เลือกเฉดที่เข้ากับโทนสีผิวของเราเนี่ยมันจะช่วยการแต่งหน้าให้ลุคของเรามันดูออกมาแบบพุ่งขึ้นอะนึกออกปะถ้าเกิดใครที่ลองสังเกตนะเวลาซอฟแต่งหน้าน้อยมากๆที่ซอฟจะแต่งหน้าโทนสีชมพูสังเกตไหมคือซอฟมักจะแต่งแบบโทนพีชไปทางส้มไปทางแบบไม่ไม่ชมพูอะค่ะเพราะเรารู้สึกนะแล้วก็รู้ตัวมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนแบบไม่รอดกับสีชมพูอะคือถ้าแก้มชมพูตาชมพูปากชมพูคือเราไม่รอดจริงๆไม่นับเสื้อชมพูนะเสื้อได้แต่หน้าเนี่ยไม่ได้จริงๆหากใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะคะว่าเออรู้สึกว่าหน้าตัวเองสีหนึ่งรอดอีกโทนนึงไม่รอดเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะคะมันเป็นเรื่องของ skin undertone นะ skin undertone คืออะไรซอฟปริ้นอันนี้มาให้ด้วยนะคะเช่นแบบผิวอมชมพูหรือผิวแบบติด warm tone นะคะติดเหลืองแบบนี้จริงๆมันมีชื่อเรียกนะคะก็คือผิว cool tone warm tone นะคะแล้วก็ neutral ซึ่งทั้งสามสีนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันเลยจะดูยังไงว่าเอาแล้วฉันผิวโทนไหนนะคะให้คุณควักเส้นเลือดของคุณขึ้นมาหมายถึงให้ดูตรงตามข้อพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นข้อพับตรงนี้หรือตรงข้อมือแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วเราอ่ะก็ดูว่าเส้นเลือดของเราอ่ะติดโทนสีอะไรถ้าคุณเป็นคนที่เส้นเลือดติดโทนเขียวแบบนี้นะคะคุณคือผิว warm tone ค่ะและถ้าเกิดเส้นเลือดของคุณนะคะโอ๊ยติดสีม่วงนั่นแปลว่าผิวของคุณเป็น cool tone แล้วถ้าเกิดเฮ้ยส่องส่องไปเส้นเลือดเรามันมีสองสีเลยแบบมีทั้งม่วงมีทั้งเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเรียกว่า neutral ก็จะเป็นผิวโทนธรรมชาตินะคะซึ่งผิวแบบ neutral เนี่ยคือน่าอิจฉามากก็คือหมายความว่าใส่อะไรหรือใช้เครื่องสำอางสีหรือการแต่งกายได้ทั้งสองฝั่งเลยได้ทั้งสำหรับ cool ได้ทั้งสำหรับ warm เลยนะคะเลิศซึ่งซอฟก็สังเกตตัวเองนะคะแล้วก็แบบมีจิตปรุงแต่งเล็กน้อยว่าเอ๊ะฉันมีสองสีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าพยายามเข้าข้างตัวเองจนเกินไปนะให้ดูตามความเป็นจริงเพราะว่ามันจะมีผลต่อการเลือก makeup นะคะของซอฟติดเขียวเยอะกว่ามันมันมีม่วงบ้างแต่มันน้อยมากเพราะฉะนั้นแล้วนับอัตราส่วนที่เยอะซอฟเลยเป็นผิว warm tone ก็คือเป็นคนผิวเหลืองนะคะนี่ อ่ะพอเราเข้าใจเรื่อง skin undertone แล้วใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่าไอ้เจ้าตัว skin undertone เนี่ยคือสิ่งที่ติดตัวเราตั้งแต่เกิดและตลอดชีวิตนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในนาทีนี้หมายความว่ายังไง นี่คือแถบวัดสีผิว สมมุติว่าเราเป็นคนโทนผิวเหลืองแบบนี้เนาะ แล้วไม่ได้หมายความว่าการดูแลของเราเราจะสามารถเปลี่ยนโทนเหลืองของเราเนี่ยกระโดดยึบกลายเป็นสีชมพูอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ไม่มีนะคะ ดังนั้นซอฟก็จะชมพูทิ้งไปก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่ skin undertone ของซอฟนะ แต่สิ่งที่สามารถทำได้ คือเราเนี่ยสามารถทำให้ผิวโทนของเราอะดูกระจ่างขึ้นได้งงไหมท่าฉันเยอะมากเลยวิธีการทำให้การดูแลผิวของเราให้ดูกระจ่างขึ้นซอฟเน้นคำว่ากระจ่างขึ้นนะคะทุกคนคือสมมุติว่าณวันนี้เนี่ยเราอยู่ผิวโทนนี้ใช่ไหมคะเวลาเราดูแลผิวของเรานะคะให้กระจ่างขึ้นนั่นหมายความว่ามันคือการขยับขึ้นมาหนึ่งบล็อกซึ่งแถบสีอันนี้ที่ซอฟมีคือแถบสีแบบยังไม่ละเอียดพอนะจริงๆเขาจะมีแถบวัดสีผิวที่ดูค่อนข้างละเอียดกว่านี้ซึ่งเราจะสามารถขยับกันได้แบบ หนึ่งสอง ช่องประมาณนั้นนะคะเราไม่สามารถกระโดดจากสุดแถวไปยังปลายสุดแถวอีกทีนึงได้แบบนั้นก็อันตรายเกินไปในการแบบทำให้มันผิวกระจ่างใสลองนึกว่าถ้าผิวตัวเราอะคือโทนนี้แล้วถ้าเราอยากให้หน้าเรากระโดดมาตรงนี้เนี่ยผิวเราโดยรวมมันจะดูไม่ธรรมชาติดังนั้นแล้วการดูแลผิวของเราก็คืออะประมาณนี้เวลาเราวัดแถบนะมันจะขึ้นบวกลบประมาณนี้และนี่ก็คือเรื่องแรกที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ skin undertone เรามาเริ่ม morning routine นะซอฟว่าซอฟควรแต่งหน้าแล้วนะคะก่อนที่จะหน้าสดไป <laughs> ไหนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จเราเช็ดโทนเนอร์อะไรมาแล้วเราจะลงน้ำตบก่อนนะฮะคือบางคนก็จะหยดอย่างนี้เนาะแต่ซอฟอะหยดอย่างนี้ไม่เคยรอดเลยเราก็จะเอาวิธีที่ง่ายสุดก็คือใส่มือนะคะหยดใส่มือเล็กน้อยแล้วก็ warm นะคะแล้วเราก็จะ อืมซึมซับดื่มด่ำเข้าไปน้ำตบเสร็จเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อมาซอฟจะลงเป็นเซรั่มนะคะซึ่งปกติซอฟจะใช้ตัวนี้นี่เป็นซองพกง่ายมากเลยเพราะว่าชีวิตตัวเองนะเดี๋ยวอยู่บ้านเดี๋ยวอยู่ออฟฟิศเดี๋ยวไปออกกองเดี๋ยวทำหลายสิ่งหลายอย่างนอนไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะคะเพราะฉะนั้นแล้วครีมซองแบบนี้เนี่ยช่วยซอฟไว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะและซอฟก็ใช้ตัวนี้ค่ะ Whitening Cream นะคะชื่อว่า Snowgirl Miracle White Serum นะคะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยปรับโทนสีผิวของเราให้ดูกระจ่างขึ้นได้อย่างที่ซอฟแบบมีสาธิตไปตอนต้นคลิปนะคะมา เห็นเนื้อเซรั่มไหมคะเนื้อเซรั่มเขาคือแบบบางเบามากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะซอฟก็จะลงแบบนี้ คือเนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนเซรั่มราคาแพงแบบ counter brand อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยนะคะซึ่งซอฟแบบเป็นคนผิวผสมอย่างเงี้ยบางทีเราต้องเลี่ยงน้ำมันนะไม่งั้นหน้าเราจะมันกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะลงให้ถึงคอด้วย ลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะซึ่งตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยซอฟจะไม่ลงครีมต่อนะคะใช้แค่เซรั่มเลยแล้วเดี๋ยวซอฟจะลงครีมกันแดดต่อถามว่าทำไมลงแค่เซรั่มตัวนี้ก็ได้ที่ซอฟกล้าลงแค่เซรั่มตัวนี้นะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีสารสำคัญนะคะที่เป็นยีสต์เข้มข้นนะคะสายพันธุ์เดียวกันกับที่อยู่ในน้ำตบแบรนด์ดังระดับ counter brand ซึ่งยีสต์ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยปรับสีผิวของเรานะคะ ให้สม่ำเสมอเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวเนียนนุ่มแข็งแรงค่ะ และในเซรั่มนี้นะคะทุกคนคะเขายังมี whitening นะคะวิตามิน บี สาม ที่จะช่วยเพิ่ม ceramide นะคะที่กระตุ้นคอลลาเจนเนาะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เสริมสร้างปราการผิวนะคะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนผสมสำคัญอีก เจ็ด ชนิดนะคะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยดูดีมีออร่า ลดปัญหาฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ปัญหาผิวหมองคล้ำจากแสงแดดนะคะ เรียกได้ว่าหนึ่งซองจบนะคะ พกไปได้ทุกที่เอ้ลงเซรั่มตัวนี้นะคะเผื่อใครอยากจะลองตำนะคะ อันนี้ซอฟซื้อมาจากเซเว่นใช่เขาหาซื้อง่ายด้วยแหละเวลาเดินทางไปไหนก็ค่อนข้างแบบสบายใจหายห่วง แต่งหน้ากันต่อนะคะ คือเราเราขอแบบลองสิ่งที่จำเป็นต้องลองก่อนนะแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันต่อนะคะคำถามแรกมีคนถามเข้ามาว่าพี่ซอฟชอบสีอะไร โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่ตอบยากมาก ส่วนตัวชอบสีเหลือง แต่ถ้าเกิดเทียบกับเครื่องสำอางเราจะไม่สามารถเอาสีเหลืองมาแปะบนหน้าได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นคำตอบของซอฟเนี่ยสีที่ชอบก็ผกผันกันตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานอยู่พอสมควรนะคะ <laughs> ครีมกันแดดจ้าใส่เยอะๆเลยนะคะทากันแดดนะคะ แล้วก็ปาดไปกันแดดสำคัญมาก อย่าลืมคอด้วยนะสำคัญมาก กันแดดเสร็จต่อมาเราก็จะลงรองพื้นเลยค่ะ ซอฟใช้เป็น Estee Lauder นะคะ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง มา ลงรองพื้น ปกติเราก็จะใช้นิ้วนั่นแหละในการเกลี่ยๆก่อนนะ ถ้าวันไหนต้องการสบายๆนะบางทีเราก็ใช้อย่างเงี้ยมือแบบเร็วๆอย่างนี้เลยนะคะ ใช้มือในการลูดไปเลย ซอฟเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แปรงแต่งหน้าสักเท่าไหร่นะซอฟก็เลยบอกไงว่าเราไม่ใช่ beauty blogger แล้วก็เราไม่มีเทคนิคนะ แล้วซอฟใช้นิ้วนางด้วยเพราะว่านิ้วนางอะน้ำหนักเบาสุดนะคะ ก็คือยังคงห่วงว่าน่าจะเหี่ยวย่น <laughs> น่าจะอะไรเลยนะก็คือการดูแลหน้าอย่างหนึ่งนะคะ อืมค่อยๆเกลี่ย แต่บางครั้งอะถ้าอยากรู้ตัวว่าแบบต้องการความตึบแน่นนะซอฟจะใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละ tap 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 ลงไปซอฟจะ finish look ด้วยการใช้นิ้วให้ดูก่อน โอ้ตอนแต่งหน้าเรื่องแสงสำคัญมากเลยนะ คืออย่าแต่งหน้าในแสงแบบไฟ warm อะไฟเหลืองอะแล้วรู้สึกสวยอะเพราะมันจะทำให้เวลาออกจากบ้านอะสีมันจะไม่ตรงกับตอนแต่งหน้านะคะ ดังนั้นแล้วแสงที่ดีที่สุดในการแต่งหน้านั่นก็คือแสงแดดนะคะ แต่ไม่ได้ให้ไปตากแดดนะ เอาเป็นว่านั่งอยู่ในบ้านแล้วหันหน้าไปทางทิศที่แบบแสงธรรมชาติเข้าถึงอะมันจะทำให้ finish look ของเราดูจริงที่สุดแล้วในการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ เป็นไง หน้าเนียนได้ด้วยนิ้วเราและรองพื้นเล็กน้อย ซอฟยังคงมีรอยสิวอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าแบบใกล้รอบเดือนนะ มันก็เป็นธรรมชาตินะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์ว่า อุ้ยซอฟมีสิว ทุกคนก็มีค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราแค่ต้องรู้จักการดูแลตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะซอฟอะแยกคอนซีลเลอร์ตากับคอนซีลเลอร์อย่างอื่นนะ อันนี้คือคอนซีลเลอร์ตาเฮ้ยสภาพมันเยินมากเลยนะเนี่ย จริงๆมันคือยี่ห้อ It นะคะ Bye Bye Eye แต่แบบหายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ <laughs> แตะหน่อยนึงนะคะ เห็นไหมซอฟใช้นิ้วอีกแล้ว นี่เลย tutorial การแต่งหน้าอย่างไร แต่ละคนไม่มีแปรงแต่งหน้า อาจจะขัดใจใครไปบ้างขออภัยนะคะ แต่ว่าดิฉันสะดวก way นี้จริงๆอ่ะกลบรอยเล็กน้อยที่อยากจะทำคำถามต่อมาค่ะ แมวตัวไหนอ้องที่สุด <laughs> ถ้าพูดถึงความอ้องเนี่ยยกให้ออสการ์ค่ะ เพราะว่าออสการ์เป็นแมวที่ดูมึนมาก นางสามารถดูมึนได้ในทุกสถานการณ์ และนางก็จะมึนเวลาที่ตัวเองมึนอีกทีนึงงงปะตัวเองมึนทำอะไรสักอย่างด้วยความมึนของตัวเองแล้วตัวเองก็จะมึนอีกทีว่าอ่ะฉันทำอะไรลงไปนะเปล่านะนั่นไม่ใช่ฉันอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือออสการ์ออสการ์ชอบแกล้งแม่ด้วย เป็นเด็กไม่ดีออสการ์ชอบเล่นกับแม่แล้วแม่ก็จะมีความแบบฉันก็สวยอย่ามายุ่งอ่ะนึกพี่ว่า บิลนาก็จะแบบปวดหมอง ดังนั้นแมวที่อ้องที่สุดออสการ์ค่ะ พอเราลองลงพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะซอฟอะจะทำสิ่งหนึ่งรอก่อนเลยนั่นก็คือทาบำรุงปากรอก่อนอืม เราจะยอมปากซีดไปช่วงหนึ่งมันต้องหม่มอย่างนี้จริงๆไม่งั้นปากมันจะแห้งอะเราปากแห้งง่ายมากนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทาแก้มนะคะจึ๊บจึ๊บแก้มเราใช้สีเดียวลิปสติกเลยมันง่าย เราจะ tap ให้เข้มสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนลงแป้งเซตทุกสิ่งอะสีแก้มมันจะ drop ลงไปอีก อยากจะบ่มแดดแค่ไหนก็ได้ งงไหมอยากบ่มแดดแต่ไม่อยากตากแดด แต่ก็ทากันแดดแต่ก็ไม่อยากบ่มแดดแต่ก็เลยบ่มแดดปลอมๆขึ้นมาด้วยกัน เดี๋ยวนี้เราก็จะมีเทรนด์ในการแบบว่า ให้มันแดงข้ามจมูกมานิดนึง เหมือนแบบเหมือนกรึมเหมือนอากาศบ้างมันเย็น แล้วก็แบบเส้นเลือดมันฟาดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำทุกอย่างเนี่ยขัดแย้งกับแดดประเทศไทยมาก ลงไปถึงใต้ตานิดนึงได้นะคะ ให้มัน blend กันมันจะได้ไม่เป็นก้อนแบบแถบคือความธรรมชาติมันต้องมีความไม่เป๊ะด้วยนึก feel ออกปะเออ ประมาณนี้ ตอนนี้คิ้วฉันดูโลนมาก ถ้าใครคอมเมนต์จูยี่บูบี้ฉันนะ ฉันงอน ฉันโกรธด้วย สังคมไหนแล้วมนุษย์เราควรแบบมีจิตใจที่พัฒนาขึ้นนึกออกปะคืออย่ามาบูลลี่คนที่ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ ต่อมา หลังจากนั้นซอฟก็จะเซตทุกสิ่งอย่างที่เป็นครีม everything jingle bell นะคะ ด้วยแป้ง แป้งรุ่นนี้คือดีมาก เป็นแป้งแบบบำรุง เราจะมีบำรุงอยู่ในทุกอย่าง อ่ะซอฟก็จะแต่งประมาณนี้ คือเซตให้พออยู่ค่ะ ให้มันไม่เยิ้มไม่ไหล ซึ่ง finish look ที่ดีนะคะ มันต้องเริ่มตั้งแต่สกินแคร์ที่ดีด้วยนะ มันจะช่วยกันจริงๆนะ เสร็จเรียบร้อยต่อมาเราจะเขียนคิ้วนะคะ ระหว่างเขียนคิ้วค่ะ เราจะอยู่กับคำถาม พี่ซอฟชอบโคนันตอนไหนมากที่สุด เราชอบตอนความรักใบสีแปะก๊วยอ่ะงงสิ เป็นตอนที่เกี่ยวกับความรักของดรอากาสะก็คือแทบไม่เกี่ยวกับโคนันเลย <laughs> คือชอบโคนันในตอนนั้น เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครตายนะคะสองก็คือเรื่องราวมันแบบมันอบอุ่นอ่ะ มันแบบมันซึ้งอ่ะ มันดีมัน homey มากๆ อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าแบบความรักของดรอากาสะเป็นความรักที่แบบ <sighs> ดีอะนั่นเลยเป็นตอนหนึ่งที่ชอบมากมากๆเลย เขียนคิ้ววันนี้เหรอ ปกติเราจะใช้แบบหัวแบนๆแบบนี้ แล้วเราก็จะปัดๆขึ้นให้เหมือนมีขนคิ้วอยู่ข้างหน้า เอ๊ะเห็นไหมแบบเฮ้ยมีขนคิ้วอะไรอย่างเงี้ย บอกก่อนว่านี้เป็นการแต่งแบบตั้งใจแต่งนิดนึงนะ บางวันถ้าขี้เกียจมากๆเลยแบบเร็วๆก็จะแบบฝุ่นเร็วๆอ่ะ อันนี้ดูมีความแบบตั้งใจแต่งหน้าออกกล้องนิดนึงเฮ้เป็นไง มีความเบาบาง เฮ้ยวันนี้เขียนคิ้วดีอะร้อยว่าพันปีฉันจะเขียนขนคิ้วตัวนี้ให้ดูดีขนาดนี้นะ ดูสิ ดูมีความฟุ้งๆ โอเค อีกด้านหนึ่งเทคนิคการเขียนคิ้วของซอฟนะคะนั่นก็คือให้เขียนข้างไม่ถนัดก่อน แล้วข้างที่ถนัดค่อยมาเขียนตามข้างที่ไม่ถนัดจะง่ายกว่า เราก็จะใช้แปรงปัดขนคิ้วนิดนึ ง ถ้าวันไหนที่มีเวลานะเราจะแบบมาสคาร่าจัดทรงคิ้วอีกนะคะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะประมาณนี้แหละไปเลย ปกติก็อยากใช้ขนคิ้วอุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบแต่งขนคิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ย ฉันอิจฉาคนสมัยนี้มากเลยนะ เทคนิคความงามสามารถเข้าถึงได้ตั้งแต่ยังอายุวัยเยาว์อะของเราคือตอนเรียนมหาลัยก็คือหน้าตาดูไม่ได้เลยนะเพิ่งมารู้จักความสวยงามก็เรียนจบมาเนี่ยแหละ คิ้วประมาณนี้ ต่อมาค่ะ อันนี้สำคัญมากคือ palette โทนสีตานะคะ อย่างที่ซอฟบอกว่าซอฟเป็นผิว warm tone ใช่ไหมคะ ซอฟก็เลยไปถนัดกับสีโทนส้มอย่างเงี้ย ซอฟจะถนัดกว่านะคะ สีโทนเนี้ยหน้าซอฟคือไม่รอดเลยอะสีชมพู เราก็เลยจะมาโทนแบบน้ำตาลแบบนี้นะคะ ชอบมาก เราจะลงสีที่เป็นพื้นก่อน ใช้นิ้วอีกเช่นกันนะคะ เราจะลงสีที่เป็นแบบอย่างนี้อ่อนๆก่อน ฉันอยากจะตอบ Q&A จังเลยให้ทีมงานเราช่วยตะโกนคำถามมาให้เราได้ไหมนะ
Q&A คำถามต่อไปครับ
ค่ะ
อาหารที่ชอบและไม่ชอบ
โอ้โห อาหารที่ชอบเหรอ เราชอบข้าวราดแกงมาก ชอบซุป ชอบซดอะอาหารที่ไม่ชอบก็คือของแห้งๆ ของที่แบบทอดมาแล้วแห้งเกินไป กินแล้วฝืดคอ ถ้าเลือกได้ก็จะเลี่ยง ถือเป็นคำตอบไหมชอบกินของที่ชุ่มชื้น เหมือนผิวหน้าของเราไม่ใช่ ส่วนของที่ไม่ค่อยชอบคือของที่แห้งจนเกินไป ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ส่วนสีตรง base เนี้ยเราจะลงถึงขอบตาล่างเลยนะคะ โอเค ที่ซอฟลง base แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่ซอฟจะทำก็คือซอฟจะแต้มสีอ่อนๆตรงนี้น้ำตาลอ่อนเจ็บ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 ต้องเคาะด้วยมันจะได้ไม่เป็นก้อนเกินไปซอฟจะวาด dolly eye เป็นคนแบบตาหมวยมากอะ่ะก็เลยวาดให้มันดูตาโตขึ้นนิดหนึ่งนะคะ dolly eye เป็นยังไงเดี๋ยววาดให้ดูข้างหนึ่งนี่เห็นไหมมันต่างกันก็คือเหมือนวาดถุงใต้ตานั่นเลยนะมันจะชัดขึ้นชึบแต่มันจะชัดขึ้นอีกเดี๋ยวตอนเราลงไฮไลท์นะคะทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยใช้ cotton bud เกลี่ยๆเล็กน้อย เห็น dolly eye เราไหมนี่มี dolly eye ขึ้นมาแล้ว แต่จะชัดกว่านี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราทำตาก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาซอฟจะใช้นิ้วเนี่ยที่กล้าแตะสีเข้มมากขึ้น เพราะว่าเหมือนเรามีพู่กันอยู่อันเดียวอะเราก็ต้องลงอ่อนก่อนแล้วค่อยลงเข้มนะคะ ซอฟจะใช้สีนี้สีตรงกลางนี้นะคะ ที่มันจะติดส้มมากขึ้น จะลงบริเวณหางตาจนถึงขอบตาล่างช่วงปลายนะคะ
เพิ่ม gimmick dynamic เล็กน้อยเห็นไหมคะ
ซอฟว่าซอฟควรมีสปอนเซอร์เป็นแบบแปรงแต่งหน้าแล้วนะ <laughs> หลายคนอาจจะแบบสงสารวิธีการใช้นิ้วแต่ว่าใช้นิ้วมันสะดวกจริงๆนะทุกคน นี่ไงประมาณนี้ความแบบเบาๆขึ้นเล็กน้อยนะคะ ต่อมาซอฟก็จะเริ่มใช้สีโทนอ่อน ก็คือเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ช่องนี้แปะปลายนิ้วเล็กน้อยแบบนี้เห็นไหมคะ เพื่อที่จะมา dolly eye ใต้ตา พอเวลาเราแปะปุ๊บอะเห็นไหมใต้ตามันจะดูแบบมีมิติที่นูนขึ้น อาจจะไม่ได้นูนจริงแต่การแบบแต่งแสงและเงาบนใบหน้า มันทำให้ดูแบบเฮ้ยมีตาอันแบ๊วๆนึกออกปะ <laughs> จะทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งนะคะคือต้องระวังด้วยนะตรง dolly eye ตรงเนี้ยก็คืออย่าวางทับเส้นน้ำตาลจนเกินไปจนดูฟุ้งกระจายอ่ะมันต้องเหมือนแบบตัดขอบให้พอดีนิดนึงแล้วมันจะทำให้ตาเราอ่ะดูมีอะไรให้เทียบ before after ก็ได้ ต่อมาเราจะเพิ่มความน่ามองดวงตานะคะด้วยสีตรงนี้ค่ะ glitter เหมือนกันแต่ติดโทนส้มนะคะ อย่างนี้มาบริเวณเปลือกตาค่ะอ่ามันก็จะเพิ่มความแบบเหลือบไรนึก feel ออกปะเอ๊ะเห็นไหม แล้วก็เพิ่มความน่ามองของดวงตาอีกนิดนึงนะคะ ให้ดวงตาดูสว่างเนาะ ก็คือสีเดียวกันกับที่ไฮไลท์ตรงถุง dolly eye อะแต้มมาจี๊ดนึงนะ มาแตะตรงหัวตาสองข้าง มันก็จะแบบไม่มีอะไร แตะดีๆนะซอเคยแตะแล้วพลาดมันดูเป็นแบบขี้ตาเกาะเราไม่มั่นใจว่าแบบสิ่งที่เราแต่งมันถูกไหมแต่มันคือสิ่งที่เราแต่งจริงๆเนาะ แล้วเราก็มาเคลียร์กันนะคะ ต่อมา
คำถามครับ
ค่ะ
พี่ซอฟทำยังไงให้พูดอังกฤษได้
โอ้กว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะทุกคนมันไม่ใช่แบบเป็น skill ที่เราเป็นตั้งแต่เด็กอะตอนเด็กๆเราก็พูดไม่เป็นนะ เราจำได้ตอนป หกอะเราเราสะกดคำว่า school ไม่เป็น ซึ่งอายมากในตอนนั้นนะเราคิดว่าสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำได้ก็คือการพยายามใช้ในชีวิตประจำวัน เราเริ่มตั้งแต่ตั้งค่ามือถือ iMobile เราตอนนั้น ให้เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือพยายามทำตัวคุ้นชินกับมันให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็จากแต่ก่อนเนี่ยไม่ยอมดูหนังซับไทยเลย ก็คือจะดูหนังพากย์ไทยตลอด เราก็เริ่มเปลี่ยนฝืนใจตัวเองในการดูภาษาอังกฤษแม้จะมีความกรีดร้องในจิตใจบ้างว่าฉันไม่เข้าใจ ฉันต้องอ่านซับก็นั่นแหละค่ะ ก็ยอมอ่านแล้วก็มันทำให้เราค่อยๆ ซึมซับแล้วค่อยๆ คุ้นชินกับภาษานะคะ พอเราฟังเยอะขึ้นเราก็เริ่มขยับมาเป็นการแบบว่าล้อเลียน lip sync ในสิ่งที่ตัวละครพูดเหมือนเคยดูการ์ตูนหรือดูซีรีส์ดูละครที่เราดูซ้ำๆจนเราจำ dialogue ได้ไหมคะเออเราก็จะพูดไปทั้งอย่างนั้นเลยนะ แบบพูดผิดพูดถูกไม่รู้อ่ะเราก็พูดไปนะคะ นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแรก ๆ ที่เราเริ่มเปิดใจให้กับภาษาอังกฤษนะคะ น่าจะสักมปลายแล้วอะกว่าเราจะเริ่มแบบยอมให้ตัวเองเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างจริงจัง เพราะก่อนหน้านั้นมันมีแต่ความกลัวมาโดยตลอดนะคะ เราว่าอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการหาไอดอลที่เขาพูดภาษาอังกฤษอะจะช่วยได้มากเลย หรือนักแสดงที่เราชอบชอบแล้วหลงไหลมากๆ จนเราอยากจะรู้ว่าเขาแบบมีมุมมองยังไง การไปฟังบทสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยช่วยมากจริงๆนะคะ นั่นก็คือซอฟอะชอบเบเนดิกคัมเบอร์แบชมาก แล้วหนังตอนนี้เขาก็แบบ Doctor Strange คือเราดูแล้วเราภูมิใจมากเราเขินมากเลยเว้ยเพราะเราชอบเขามากตั้งแต่สมัยเขายังไม่ได้โด่งดังเท่าปัจจุบันอะแล้วเขาแบบเป็นนักแสดงที่ฝีมือดีและเก่งมาโดยตลอดใช่ปะเราก็จะไปคอยตามหา interview ของเขาอะไปฟังทั้งที่ไม่รู้เรื่องแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ยินเสียงเขานึกออกปะมีความโรคจิตเล็กน้อยเนาะมันช่วยจริงๆนะคะพอเราเริ่มรู้สึกอยากจะเข้าใจไอดอลของเราอะมันก็จะมีแบบพลังงานการเรียนรู้บางอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไว้แกเชื่อปะมันเหมือนแบบเราอยากเข้าใจคนที่เรารักอะกับเอ็ดชีแรนก็เหมือนกันไอดอลที่ฉันเลยฉันก็จะมี passion อะนั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่ทำให้เราอะรู้สึกโอเคกับภาษาอังกฤษมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือการหาเพื่อนคุยด้วยนะคะด้วยภาษาพูดพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะฝึกพูดหน้ากระจกพูดอยู่คนเดียวแล้วพูดอยู่คนเดียวบ่อยมากจนถ้าคนไม่รู้จักเราก็อาจจะกลัวเราก็ได้ว่า <laughs> เป็นอะไรทำไมพูดอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่คิดเยอะในการลองพูดค่ะงงปะอยากลองลองเลย ไม่ต้องคิดเยอะเพราะถ้าคิดประมวลผล grammar เยอะๆเนี่ยในชีวิตจริงเราจะไม่ได้ใช้แบบนั้นเหมือนเราพูดภาษาไทยเราเมาส์กันนะมีใครเคยคิดก่อนไหมว่าประธานกริยากรรมใครจะเป็นกรรมใครจะเป็นประธานแล้ว verb เราจะเป็นอะไรเราไม่คิดใช่ปะเจอเพื่อนแล้วก็คุยกับเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาแสลงดังนั้นทำใจให้สบายเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้อยู่กับภาษานั้นๆมากขึ้นช่วยได้จริงๆชอบคำถามมากแต่ก็เมาเพลินแล้วก็ต้องเขียนตาด้วยไม่งั้นหน้าเราจะไม่เสร็จนะคะชอบจะใช้ อายไลเนอร์แบบดินสอนะเป็นสีน้ำตาล เพราะเรารู้สึกว่าพอมันดำปุ๊บหน้าซอฟดูดุไป เราก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์น้ำตาลเออการเขียนอายไลเนอร์สำคัญมาก ทุกคนต้องรู้จักโครงสร้างเปลือกตาตัวเองค่ะซอฟว่าเป็นคนเปลือกตาสองชั้นก็จริงแต่บางทีบางวันพับไม่เท่ากัน แล้วเราจะมีปัญหาบ่อยมากกับการเขียนอายไลเนอร์จนถึงโคนหัวตาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้พอเขียนปุ๊บแล้วตาดูเบี้ยวตลอดเลยอะซอฟก็เลยค้นพบมุมของตัวเองก็คือว่าเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ช่วงเนี้ยลงไปหางตาลงไปค่อยๆ blend ให้มันหนาขึ้นแล้วออกมานะคะ แล้วก็จะอาศัยความเนียนของข้างหน้าด้วยการปัดมาสคาร่าเอา ทุกคนต้องหามุมนะคะ เพราะฉะนั้นซอฟแบบเคยลองพยายามเขียนตามอินเทอร์เน็ตสอนนะ <laughs> ไม่ work กับหน้าเราเลยอะแล้วเราก็จะทำหน้าเหมือนยิงๆอย่างนี้ด้วย เราจะไม่เขียนมองมองอย่างเงี้ย นี่ แล้วเราก็จะไปที่หางตาก่อนแบบเบาๆ ชอบชอบเขียนให้ยาวออกมานิดๆด้วย เพราะว่ามันจะทำให้ตาดูโตขึ้น ดูเฟี้ยวขึ้นอะนี่เห็นไหมแล้วเราก็ค่อยเก็บ นี่เสร็จแล้วประมาณนี้ที่เราเขียนตกๆนิดหน่อยไม่ได้ตวัดขึ้นมากเพราะว่าเราอยากให้มันดูแบบเบลๆอ่อนๆอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามัน fierce มากชี้ขึ้นซอฟรู้สึกไม่ค่อยเข้ากับหน้าตัวเองเพราะมันดูดุไปนิดนึงก็เลยจะเขียนตาแนวแบบว่าให้ยาวออกมาแล้วอยู่ตัวนี้อย่างนี้ต่อมาค่ะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันดีกว่า ดัดขนตา ดัดขนตา นี่ถ้าดัดขนตานะมันจะช่วยมากมันให้ขนตาเราดูแบบเด้งขึ้นแต่วันนี้ขนตาฉันเหมือนรู้งานเลยอ่ะเหมือนรู้ว่าถ่ายคลิปอ่ะมันเด้งอ่ะเฮ้ย Amazing อ่ะต่อไปทามัสคาร่า มัสคาร่าก็เช่นกันซอฟจะไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยซอฟจะชอบทำตามองต่ำอย่างเงี้ยแล้วก็ปัดเอานะคะเพราะว่าแบบไม่อยากเลิกหน้าผากกันเหี่ยวเร็ว <laughs> ก็จะแบบอืมอย่างนี้เอามันทำหน้าหยิ่งนิดนึงนี่พอปัดแล้วก็จะตาดูปิ๊งปิ๊งขึ้นเนาะไม่เคยทำคลิปแต่งหน้าโชว์ทุกคนแบบนี้เหมือนกันเนาะก็สนุกดี <laughs> ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแต่งหน้าของซอฟคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ปัดขนตาเสร็จแล้วค่ะ นี่ประมาณนี้ ต่อมานะคะซอฟก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะทำเงาตรงจมูกนะให้มันดูโด่งขึ้นเราก็จะเติมแบบนี้ อาจจะดูหนาไปนิดนึงเนาะแต่ว่าค่อยๆนะคะใช้นิ้ว blend ช้าๆเอ๊ะดูเป็นไงดูโด่งขึ้นนะจมูกดูจุ๊บจิ๊บขึ้นนะคะดูจุ๋มจิ๋มเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บซอฟก็จะไฮไลท์นิดนึงเพื่อให้มันดูพุ่งไปอีกนิดนึงเราจะใช้ไฮไลท์ขาวๆสีขาวๆนี้แล้วก็แตะปลายจมูกจึ๊บเนี่ยเป็นไงมันดูพุ่งขึ้นกับตรงโคนนิดนิดนึงแต่ไม่ทั้งสันนะคะไม่งั้นจะดูไม่ธรรมชาติเนาะก็จะแตะๆพอนะคะแล้วก็ตรงปลายเอาให้พอแบบจมูกเชิดอะไงตอนนี้ค่ะให้ดู before กับ after เยี่ยมมาก สุดยอด ต่อมานะคะเราก็จะเพิ่ม shimmering glitter ให้กับบริเวณหน้าแก้มโหนกแก้มนิดนึงเวลาโดนแดดแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผิวสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการไม่สังเกตเห็นชัดมากคือดีนะคะเพราะว่ามันดูไม่แรงไปไงล่ะหน้าเราก็จะดูแบบผิวอิ่มน้ำขึ้นอีกระดับมัน feel ออกปะเออมันดูระเรื่อระเรืองอะนี่หน้าแก้มเราก็จะดูน่ามองมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะคะต่อมา ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ปากเท่านั้นนะคะเป็นการแต่งแบบ softpomz คือแต่งแบบเรียบง่ายรวดเร็วและดูสวยงาม ปากซอฟจะใช้การผสมสีลิปสติกกันนะคะซอฟจะใช้สองสีก็คือสีพื้นกับสีแบบแดงไว้เกลี่ยปากนะคะ คือเราอะเป็นมนุษย์ที่รู้ตัวค่ะว่าปากเราเองเป็นคนเนื้อปากเยอะ แล้วเวลาเราทาสีเดียวกันทั้งปากอะมันดูบวมมาก เรารู้สึกไม่ค่อยชอบปากตัวเองแบบนั้น เราก็เลย mix สีเอานะคะ แล้วก็จะ mix กับอายแชโดว์ด้วย อ่ะ งงเลยสิ เอาอายแชโดว์มาทาปาก ฟังไม่ผิดนะคะ มาซอฟจะทาปากให้ดูค่ะ ทา base ก่อนนะ สีพื้นก็จะประมาณนี้ นี่ยังไม่ใช่ final look นะคะ เพราะว่าเราจะเสริมความเปรี้ยวจี๊ดน่ารักกรุบกริบแซ่บๆนะคะด้วยการเติมตรงนี้ทำเหมือนฉีดฟิลเลอร์ปากแต่ไม่ได้ฉีดมาให้ดูปากมีความกระจับนะคะ ก็คือเราจะขีดสีเข้มตรงกลางหนึ่งขีดอย่างนี้ค่ะ อ่า อย่างนี้แล้วก็เม้มหนึ่งทีให้ทำเป็น center เห็นไหมเราได้ center แล้วใช่ปะแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยเพิ่มนิดนึงข้างในอย่างนี้ แล้วเราก็ blend สีปากค่ะ เป็นการ blend แบบใช้ปาก blend กันเอง คือซอฟชอบผสมสีลิปมากมันสนุกไงสีปากก็จะเด้งขึ้น แล้วถ้าเกิดตรงกลางชัดไม่พอซอฟก็จะชอบเพิ่มขีดเข้าไปอีกอย่างนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมพอมีขีดนิดนึงอ่ะมันจะทำให้ดูแบบด้วยเงาและองศามันคล้ายๆเขียนตา dolly eye นะคะว่าแบบเป็นไงสวยไหมแต่งเองชมตัวเองมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วปะใครจะแต่งหน้าตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองไม่สวย ถ้าอย่างนั้นเราก็จะไม่แต่งนี่ฉันแต่งก็ต้องบอกว่าสวยจัง <laughs> วิเลอะฟันเทคนิคการเคลียร์ฟันนะคะ ก็คือนิ้วก้อยได้ยินมาเยอะมากในอินเทอร์เน็ตนะคะมันช่วยชีวิตเยอะจริงๆคือการนิ้วก้อยอมเข้าไปแล้วก็ลูดออกมา เห็นปะที่มันเลอะมาเนี่ยช่วยจริงๆนะมันจะช่วยเก็บเนื้อลิปเกินๆที่น่าจะติดฟันออกค่ะ ฟันเราก็จะปลอดภัยจากสีลิปสติกที่จะเลอะฟันซอฟก็เป็นแบบการแต่งหน้าตามองค์ความรู้ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน <laughs> ปากซอฟยังไม่จบนะคะ การทำปากของซอฟเนี่ยซอฟได้เทคนิคนึงมาจากที่แบบ makeup artist นะคะในการทำให้ปากเราดูแบบละมุนละม่อมแบบจุบุจุบุจะใช้ adjective อะไรดีฉันก็พูดไม่ถูกเดี๋ยวฉันทำให้ดูนะคะ ก็คือเราจะใช้ไฮไลท์เหมือนกันเนี่ยแหละเป็นสีโทนน้ำตาลปาดมาปุ๊บเข้าให้ แล้วเราจะมาทาช่วงกรอบปากทั้งหมดนะคะ ให้กินถึงเนื้อด้านในปากจนถึงข้างนอกปากนิดนึงแบบคร่อมๆแล้วมันจะแบบ so cute
คำถามต่อไปครับ
ค่ะ
ช่วงนี้คุยกับยูทูบเบอร์คนไหนมากที่สุดครับ
วิคือจริงๆแล้วว่าเราก็สนิทกันหลายๆคนนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้ที่คุยบ่อยบ่อยเลยนะทุกคนอาจจะแปลกใจ <laughs> แล้วว่าเราคุยกับพี่เหว่งบ่อยมาก <laughs> พี่เหว่ง พี่ตุ๊ก Little Monster นะคะ เทพลีลา พี่เติร์ดอะไรอย่างเงี้ย เราคุยบ่อยมาก แบบปรึกษาเรื่องงาน คุยกันเรื่องงาน อาจจะเพราะว่าช่องยกกำลังด้วยทำให้ได้เจอบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มาปากเรานะคะ นี่เลยหนึ่งสองสาม นี่เสร็จแล้วเป็นไง สังเกตไหมคะว่าขอบปากมันจะละมุนขึ้นมันจะแบบอืมอืมอืมนี่คือการทาปากของซอฟเอง ก็คือสาม layer สามขั้นตอนในการทาปากให้สวยงามนะคะ และนี่ก็คือ finish look ของเราแล้วนะคะ เราก็จะสเปรย์เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เหมือน set makeup นิดหนึ่ง fresh เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะควรจะหวีผมอะ
ถามต่อไปครับ
จ้า
พี่ซอฟอยากไปประเทศอะไร
โอ้โหอยากไปมันทุกประเทศเลย อยากไปสวีเดน อยากไปฟินแลนด์ ซาอุดีอาระเบีย สวิตเซอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์อีกครั้ง อยากไปล่าแสงเหนืออีก อียิปต์ อินเดีย อังกฤษด้วยใช่เลย
อยากไปทุกประเทศเลยค่ะทุกคน
นั่นแหละค่ะ มี list หลายประเทศมากที่อยากไปก็ประมาณนี้ที่นึกออกได้เร็วๆในตอนนี้นะคะ
พอเราเอาผมหน้าม้าลงมานะคะ
ทุกอย่างมันก็จะดู cute ขึ้นแบบทันทีเฮ้หวีหน้าม้าให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกับลุคซอฟปอมค่ะ แต่ว่าคำถามเรายังไม่หมดใช่ไหมคะ ขอคำถามข้อสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปทำธุระต่อแล้วนะคะ
รายการนิทานกาวกับซอฟปอมเกมมิ่งหายไปไหน แล้วก็อยากรู้อัปเดตบ้านใหม่พี่ซอฟครับ
นี่คือคำถามสุดท้ายที่ควบสามคำถาม <laughs> สามคำถามโอเคค่ะ อันดับแรกรายการนิทานกาวกับซอฟปอมเกมมิ่งหายไปไหน เอ่อนิทานกาวซอฟไม่เคยมีรายการนิทานกาวค่ะทุกคน แต่ว่าจะรู้สึกว่าเป็นรายการก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเราเคยทำอยู่ประมาณสักสองตอนเนาะแบบคิดอยากจะทำก็ทำแบบสนุกๆนะคะ หรือบางครั้งก็คือความนิทานกาวมันจะไปแทรกอยู่ในบางคอนเทนต์ของซอฟเองนะคะ ก็เลยจะสามารถตอบคำถามได้ว่ารายการอาจจะไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าไม่ได้มีรายการเป็นจริงเป็นจังมาตั้งแต่แรก แต่อาจจะแทรกๆอยู่ตามระหว่างคอนเทนต์บ้างนะคะ ก็จะสามารถพบเห็นได้ แล้วก็รายการ softpomz เกมมิ่งหายไปไหน อาจจะด้วยเพราะว่าวัยที่โตขึ้นและภาระที่ต้องดูแลมันเยอะขึ้นซะเหลือเกินนะคะทำให้เวลาในการเล่นเกมของซอฟน้อยลงนะคะแต่ถามว่ายังชอบเล่นเกมอยู่ไหมก็ชอบนะคะ แล้วก็ยังอยากหาเรื่องที่จะแบบว่าเล่นเกมกับงานไปด้วยกันได้อยู่ ขอบคุณสำหรับคำถามที่คิดถึงนะคะ ก็คิดว่าอาจจะมีแทรกมาบ้างอะแบบนานๆทีมีคอนเทนต์เล่นเกมมาบ้างในช่องซอฟปอมแต่อาจจะแบบไม่ได้ไปอัพอยู่ในช่องซอฟปอมเกมมิ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาอยากรู้อัปเดตบ้านใหม่ซอฟมีความตั้งใจอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการทำบ้านอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากอดใจรอนะคะ เดี๋ยวจะมีรายการในการอัปเดตการทำบ้านต่างๆนานามาอัปเดตแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็คือลุคของซอฟปอมนะคะที่แต่งอยู่บ่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลยที่ทำให้วันนี้เราได้แบบมานั่งแต่งหน้าไปด้วยกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่ากับลุคของซอฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือใครมีเทคนิคอะไรแนะนำในการแต่งหน้าก็แชร์กันได้นะคะ และอย่าลืมนะคะทุกคน นี่ Snowgirl Miracle White Serum นะคะสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการนะคะ หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะที่ Facebook Snowgirl Japan นะคะหรือว่าทาง ไอ จี Snowgirl Japan Official นะคะ ก็สามารถลองไปตามหากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับ Q&A นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงคะลุคซอฟปอมเขินจังเลย